เดี๋ยวการแก้ปัญหาเป็นหน้าที่ของใบไม้มันร่วงทุกวันพี่เก็บกวาดทุกวันพรุ่งนี้มาร่วงอีกไหมก็ร่วงก็เราก็เก็บกวาดของเราทุกวันทำเที่ยวที่เราทำได้ใครเจ๋งก็เก็บไว้เด็กของแท้มันต้องมาพูดอ่ะพี่ถาม
เรียบร้อยท่าน
คือถามว่านโยบายของพี่ยังไงที่จะสร้างให้บ้านเราเป็นบ้านแต่เรื่องนี้สิ่งที่มันออกมาวันนี้พี่ได้นั่งคุยกันว่าพี่ก็ต้องเรียกมานั่งคุยกันมันออกไปในสื่อโซเชียลมากเรื่องอย่างบางอย่างเนี่ยมันยังไม่ได้มีเรื่องยังไม่ได้เป็นคดีด้วยซ้ำไปถูกไหมครับแต่มันมีเอกสารจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้แล้วก็มโนกันไปว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ทำให้เกิดการคอนฟ lict ต่อกันกับทีมสอบสวนหรือตัวที่คิดว่าจะถูกดำเนินคดีถามว่ามีการดำเนินคดีหรือยังยังไม่ได้มีเลยยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเลยที่ต้องบอกนักข่าวน้องต้องเข้าใจก่อนการที่จะเสนอข่าวไปเสนอให้มันมีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือมีหมายจับให้มันชัดเจนก่อนแต่นี้เอกสารหลุดไปแล้วไปอยู่ในโซเชียลเอกสารนั้นจริงเท็จยังไงก็ยังไม่รู้เรายังไม่เห็นเลยพี่ไม่ได้ลอยตัวเลยนะถ้าถามเนี่ยพี่คุยกับพี่โจ๊กทุกวันเนี่ยวันนี้ก็นั่งคุยกันแต่วิธีการเราจะเห็นว่าคือถ้าพี่ลงไปเข้าข้างใครข้างใครฝ่ายหนึ่งไม่ได้นี่เราก็เรียกฝ่ายแต่ละฝ่ายว่าถ้าในทีมพนักงานสอบสวนถ้าพยานหลักฐานถึงไหนเราว่ากันตามพยานหลักฐานไม่มีที่จะไปห้ามไปทำแบบปั้นพยานอะไรด้วยทางวิทยาศาสตร์เราพูดตรงๆนะครับเส้นทางอะไรก็ต่างๆแต่ในเรื่องของสื่อที่ออกไปบางอย่างยังไม่ได้มีการแจ้งดำเนินคดีเลยแล้วก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาแต่พอสื่อออกไปเนี่ยมันจะกลายเป็นประเด็นว่าเฮ้ยพี่ทุกวันนี้พี่เขายังพี่โจ๊กเขายังบริสุทธิ์ 100% นะครับ
อำนาจของท่านเนี่ยที่มีอยู่ตอนนี้มันสามารถที่จะปรามลูกๆของท่านโดยเฉพาะในเรื่องของการสั่งห้ามสัมภาษณ์
อันนี
ที่สองฝ่ายชนกัน
้พี่ทำอันนี้พี่เรียกมาไงเพราะอย่างนี้มันเหมือนกันนะพี่เรียกมาวันนี้พี่เรียกมาแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะคุยกัน เรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารแล้วมันเป็นภาพที่ทำให้องค์กรเสียหายเรื่องคดีเรามีคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงก่อนเห็นไหมสืบข้อเท็จจริงแล้วพอมีมูลก็ตั้งกรรมการสอบมันมีเรื่องทั้งวินัยทั้งอาญาอยู่แล้วอันนี้มันยังอยู่ในขั้นสืบสวนข้อเท็จจริงสอบสวนข้อเท็จจริงมันมีขั้นตอนของเราอยู่แล้ว
ส่วนที่ท่านจะปรามในเรื่องของการให้ข้อมูลก็คือทุกอย่างที่สต็อปเลยใช่ไหมวันนี้ห้าม
ถูกต้องครับการที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่เราคุยกันหรือที่เห็นการให้ข่าวเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเลยยังไม่ได้มีข้อกล่าวหาที่หรือพี่เขาเป็นคนผิดหรือพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาหรือยังก็ยังไม่ได้แจ้งถูกไหมมีเอกสารมาเหมือนเมื่อวานเนี่ยมีคนถามว่าเฮ้ยพี่โดนแจ้ง157
เพราะว่ามันลามมาถึง
จริงๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยพี่คุยกับทีมของพี่โจ๊กเขาเลยพี่มาเดินเข้ามาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่กังวลอะไรพี่ไม่ได้กังวลอะไรเลยเพราะมันไม่ได้เกี่ยวครับมันเป็นเรื่องของการปกครองในเรื่องที่พี่ได้ข้อมูลมาก็เท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแต่เวลาไปลอย ลอย capture caption ไว้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงแต่ใน detail อ่ะตอนนี้พี่ก็ยังไม่เห็นว่าในร่างคำฟ้องอ่ะที่ฟ้องพี่เรื่องอะไรแต่พี่คุยกันแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้เลยงั้นอย่านักข่าวเองผู้สื่อข่าวเองก็พี่อย่าเอาเรื่องนี้มาเจาะประเด็นพี่เข้าใจเพราะทุกอย่างนะมันทำให้องค์กรพี่เสียพี่ลงไปเมื่อวานไปเยี่ยมพนักงานสอบสวนมีอยู่3คนจริงๆพนักงานสอบสวนมีอยู่2คนทำไมให้พี่พวกพี่เนี่ยไปโฟกัสให้กับพี่น้องประชาชนดีกว่าพี่แก้นอกระบบวันนี้
มันเหมือนกับว่าพยายามจะดึงท่านเข้าไปเป็นผู้ชกด้วยเนื่องจากตอนนี้ปอนต่อปอนมันสู้กันไม่ได้
พี่เนี่ยจะ พี่จะต้องไปชกทำไมอ่ะพี่ถามหน่อยพี่เป็นผบ.ตร.แล้ววันที่พี่จะขึ้นพวกเราก็เห็นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วองค์กรวัฒนธรรมองค์กรมันต้องเปลี่ยนแล้วพี่ต้องมันเรียกมาคุยจะให้มันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้สู้กันด้วยงานครับจริงคือจริงเท็จคือเท็จพี่โดนมาเยอะจนพี่ให้มันเป็นเรื่องธรรมดา
โดยเฉพาะรองโจ๊กเรียกเลยอะไรอย่างเงี้ยให้เบอร์ใหญ่ๆขึ้นมาสู้เลย
คือพี่ก็ยังไม่รู้ว่าแอบอะคือใครพี่เคยแอบไหมล่ะพี่ให้สัมภาษณ์มาตลอด <laughs> งั้นมันไม่ใช่ก็ต้องไปถามพี่โจ๊กเขาว่าใครใช่ไหมมันมีใครแอบอะพี่ต้องแอบเอาอย่างพี่ไม่ต้องเป็นคู่ชกด้วยเหรอ พี่ไม่ได้คู่ชกแต่จะทำยังไงพี่เอาองค์กรของพี่เนี่ยให้ไปดูแลพี่น้องประชาชนดีกว่าเนี่ยนี่นอกระบบพี่อ้อทำแทบตายรายงานพี่ทุกวัน
รายงานตัวที่ศาลไปให้การ
โอ้โห ศาลยังไม่รู้เลยคำฟ้องพี่ยังไม่เห็นเลยว่าเรื่องอะไรเอาแต่พูดตรงๆนะเราเห็นแต่เอกสารอยู่แค่หน้าแรกแต่ในคำฟ้องอะรายละเอียดมีใครเห็นบ้างอะพี่ก็ยังไม่เห็นแล้วศาลจะประทับรับฟ้องหรือเปล่าก็ยังไม่รู้มันยังไม่ถึงขั้นตอนนู่นวันที่12มีหน้าที่ทำให้พี่น้องประชาชนกับหัวพี่เอาไว้ทำให้พี่น้องประชาชนเลยอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเดี๋ยวการแก้ปัญหาเป็นหน้าที่ของพี่ใบไม้มันร่วงทุกวันพี่เก็บกวาดทุกวันพรุ่งนี้มาร่วงอีกไหมก็ร่วงก็เราก็เก็บกวาดของเราทุกวันทำเที่ยวที่เราทำได้ขอให้ยึดถึงองค์กรก่อนถ้าเรายังเป็นอย่างนี้ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยพี่คนเดียวอ่ะทำให้คนรักองค์กรพี่ไม่ได้เนี่ยพวกนี้ไปเหนื่อยทำงานให้พี่น้องประชาชนทำไมไม่โฟกัสพวกพี่ๆที่เขาทำงานกันใช่ไหม
ย้อนกลับมาที่ว่าจะเรียกท่านรองสุรเชษฐ์กับท่านรองเต่ามาเจรจาเนี่ยท่านรอง
มันไม่ได้เรื่องการเจรจา
ท่าน
พี่ต้องนั่งคุยกันคือเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารหรือการตอบโต้กันน่ะมันไม่ได้มีผลดีกันเลยใครเจ๋งก็เก็บไว้เด็กของแท้มันต้องมาพูดอ่ะพี่ถามหน่อย
จะอธิบาย
นักเลงเขาไม่พูดกันหรอกแต่นี่มันต่อโต้กันไม่เอาแล้วองค์กรเสียหายพนักงานสอบสวนมีข้อมูลก็ข้อมูลยังไม่ต้องมาโชว์พี่โจ๊กไม่ผิดพี่โจ๊กก็คือไม่ผิดทุกวันนี้พี่โจ๊กยังบริสุทธิ์อยู่ 100% ยังไม่มีการแจ้งข้อหาน้องต้องเข้าใจอย่าเอาไอ้ที่มันลอยอยู่มาจับมาชนกันแล้วนักข่าวเองก็ช่วยกันสามัคคีกันอย่าไอ้คนนู้นเดี๋ยวก็กระแทกกันพี่ก็เห็นนะเราทำงานพี่อยากให้พวกเราช่วยกัน
ท่านเห็นทั้ง